สมมติว่าตัวเองเป็นทายาทละกัน พ่อไปกู้หนี้ยืมสินมาโดยการเอาบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะไปจดจำนอง เพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่าถ้าเพื่อนๆไม่ไปทำเรื่องโอนที่ดินแปลงนี้ค่ะ มาเป็นของเพื่อนๆเนี่ยหนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ของเพื่อนๆ ซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ เพราะว่าหนี้มันจะอยู่กับตัวบ้าน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวจะมาให้คำตอบเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของการรับโอนที่ดินที่มีภาระจำนองเนี่ยจะทำให้คนที่รับโอนเนี่ยมีหนี้สินติดไปด้วยไหม แล้วจะมาไขข้อปัญหาให้เพื่อนๆเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของจำนองที่มีอยู่กับทรัพย์สินว่าเป็นมรดกหรือไม่นะคะ
ก่อนจะเข้าเนื้อหานะคะ ดาวมีเสื้อสวยๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือเสื้อลาย Modern Law Never Give Up Never Back Down for Justice ซึ่งมีความหมายว่า Modern Law ไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยท้อถอย เพื่อความยุติธรรมค่ะ ความหมายดีขนาดนี้ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะสนับสนุน Modern Law Channel ของเรา สามารถที่จะทักไปที่เพจ Modern Law หรือคลิกซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้ค่ะ ทุกการซื้อของเพื่อนๆ คือกำลังแรงใจของ Modern Law Channel นะคะ อย่าลืมสนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ดาวต้องขอให้เพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ เพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิปที่ดาวเคยอธิบายไว้แล้วนะคะ ในเรื่องของการจำนองก็คือการที่นำที่ดินเนี่ยนะคะ ไปจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงาน เพื่อที่จะจดจำนองเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ก็คืออาจจะเป็นโฉนดที่ดินหรือนส.3ก็ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะมีหนี้สินคือตัวทรัพย์อะค่ะจะมีหนี้สินติดอยู่ คือเพื่อนๆก็มองภาพอย่างนี้นะคะ ว่าบ้านหลังหนึ่งก็จะมีหนี้ก้อนหนึ่งผูกติดไว้อยู่ และไม่ว่าบ้านหลังนี้จะถูกขายยังไงก็ตามขายไปให้ใครก็ตาม ถ้าไม่ได้มีการไถ่ถอนจำนอง หรือมีการบังคับขายทอดตลาด บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่มีหนี้สินก้อนหนึ่งผูกติดอยู่ไว้กับตัวบ้านคราวนี้ไอ้หนี้ก้อนเนี้ยถ้าสมมติว่ามันมากับบ้าน เพื่อนๆจะมีความเข้าใจผิดหลายอย่างว่า สมมติว่าตัวเองเป็นทายาทละกัน พ่อไปกู้หนี้ยืมสินมา โดยการเอาบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะ ไปจดจำนอง เพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่าถ้าเพื่อนๆไม่ไปทำเรื่องโอนที่ดินแปลงนี้ค่ะ มาเป็นของเพื่อนๆเนี่ยหนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ของเพื่อนๆ ซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ เพราะว่าหนี้มันจะอยู่กับตัวบ้าน เพื่อนๆพอจะเข้าใจที่ดาวอธิบายตอนแรกว่าบ้านมันจะเป็นบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็มีหนี้ก้อนหนึ่งที่ติดอยู่กับบ้านเลย ดังนั้นเมื่อพ่อตายมันก็จะกลายไปเป็นมรดกของพ่อใช่ไหมคะ แต่ มรดกเนี่ยตามหลักที่ดาวเคยอธิบายไว้เราก็จะบอกว่ามันจะมีทั้งที่เป็นหนี้แล้วก็เป็นทรัพย์มันรับไปทั้งหนี้แล้วก็รับไปทั้งสิทธิและหน้าที่รับทุกอย่างเลยนะคะดังนั้นเมื่อเพื่อนๆได้รับโอนที่ดินมาหรือไม่โอนก็ตามกรณีที่มันเป็นชื่อของพ่อเพื่อนๆหรือแม่เพื่อนๆเนี่ยเสร็จแล้วมันมีหนี้อยู่เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปโอนหนี้ตรงนั้นมันก็ตามมาเหมือนเดิมค่ะยังไงซะมันก็จะอยู่ต่อให้ไม่ไปโอนมันก็จะอยู่อย่างนั้นมันจะทำให้เราเสียสิทธิ์ด้วยซ้ำไปถ้าเราไม่ไปทำเรื่องอะไรเลยนะคะดังนั้นเมื่อบ้านมันมีหนี้ที่ติดอยู่ไม่ว่าจะยังไงถ้ายังไม่มีการไถ่ถอนจำนองมันก็จะยังติดอยู่ตลอดไปค่ะและนั่นก็สรุปง่ายๆว่ามันก็จะเป็นมรดกไปด้วยค่ะในคำถามสองคำถามที่ดาวพูดไว้ในต้นคลิปคำตอบคือคำตอบเดียวว่ามันจะอยู่ด้วยกันไปอย่างนั้นแหละค่ะทั้งเป็นหนี้ที่เป็นมรดกถ้าเพื่อนจะรับโอนหรือไม่รับโอนก็เป็นหนี้เหมือนเดิมต่อให้ไม่ไปรับโอนก็ยังเป็นหนี้อยู่เป็นหนี้ของคุณพ่อหนี้ของคุณพ่อตกมาหาใครตกมาหาทายาทค่ะถ้าเราอยากได้ที่ดินแปลงนั้นเราก็ต้องไปไถ่จำนองมาหรือถ้าเราไม่ได้ไถ่จำนองมาเราก็ต้องไปทำเรื่องโอนแบบลักษณะที่มีจำนองติดพันแล้วก็ชำระหนี้ไปอยู่ดีไม่ใช่ว่าไปโอนมาเฉยๆแล้วไม่มีจำนองแล้วพ่อตายไปแล้วหนี้ก็จะตายกับพ่อไปด้วยไม่ใช่ค่ะหนี้จำนองยังไงก็ติดอยู่กับทรัพย์ถ้ายังไม่ชำระก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในประเด็นนี้ไม่มากก็น้อยเลยสงสัยหรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะคะดาวจะได้รวบรวมข้อมูลมาทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆฟังนะคะถ้าอยากจะปรึกษาดาวก็สามารถที่จะโทรมานัดเวลากับแอดมินได้แต่เราต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าปรึกษาดาวจะมีค่าใช้จ่ายนะคะหรือทักไปที่แฟนเพจและแน่นอนว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Modern Law Channel ของดาวแล้วก็แฟนเพจ Modern Law Modern Law Academy แล้วก็รายการ Law Talk ของดาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ